ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ตามที่เห็นครับว่าผมจะเล่นอะไร ผมก็จะเล่น Free Fire
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์ มีสไตล์ตรงไหนอะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ล้อเล่น จี เอ็ม เฉยๆ ลงตรงนี้ละกัน โอเค ลงตรงนี้เลย เออ อะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ผมพูดเฉยๆพูดมั่วพูดซั่ว
ไปตรงนั้น
มีบางครั้งผมลงไปหลัง หลังคา หลังคาโรงงานอะผมเจอเกาะด้วย
แบมแบม
วาย
แบมแบม
มีสโคปคูณสี่ด้วย
อืม
เบอร์สี่ สโคปคูณสี่เบอร์สี่ จะจะสียูก็อูเอาจะการสุดเร็ว โหเพลงขึ้นหัวหมดละ
เชื้อโรคมันก็ตายเย็นเลยเนาะมันตายห่อนเลยเนาะ
เอาบ่ล่ะ เขาวางเด้
อยากไปยืมไปให้เอาแล้วเนาะอันทันได้แล้วมากินน้ำเบา
จูบไหม
เลเวลหนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มีของแต่งปืนนะครับ
โอ้ย
ก็บอกเลยผมอยากมีของแต่งปืนเหมือน ช่องเมาส์มินครับ แต่ผมก็ ขอขอโทษด้วยนะครับที่เอา intro
ไปตรงนั้น
ผมจะผมจะเอา intro ช่องเมาส์มินมาใส่ครับ ผมก็
อืม
ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ
เอา <laughs> โอ้ย
ก็คือผมสร้าง intro ช่องไม่เป็นครับ
มันไปนอนห่มตันเลย อุ้ย <laughs> มันตกมันตก มันไปนอนห่มมาตัน
ผมสร้าง intro ช่องไม่เป็นครับ เบอร์สอง เบอร์สอง พูดไปก่อนเบอร์สอง
อืม อืม
ทุกคนครับตอนนี้ก็เขากำลังเข้ามาครับ
เอ้า อืม
โอ้ ตรงนั้นอีก อาย
อืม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  อย่าไปเด้ออย่าไปเด้อ
เข้าบ้านดีกว่า โอเค เบอร์สองหาผม นะครับผม ก็อย่าลืม ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ
ของอยู่นี่
วาย มานี่ ทิ้งไว้แต่เก็บหมดตี้ครับ <laughs> ลาศัตรูมาเฉยเลย โอเคครับดาว ให้เพื่อนซ้ำศพ
Double kill.
ยู เอ็ม พี ครับ ไม่ต้องการครับ มีสกาไว้ ขอเปลี่ยนกระเป๋าก่อนเออของที่ผมอยากได้มันก็ <laughs> ไม่มีกระสุนเรียก ก็ว่าอยู่ทำไมเพื่อนไม่เอาไม่มีกระสุน <laughs> ไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยว เดี๋ยวผมเรียกเพื่อนขึ้นมาก่อน เพื่อนจะขึ้นไหมอะ โอเคไม่ขึ้นก็ขับไปเลย วู้ฮู้ อัพเกาะก่อน ชึบ บอกเคมเบะตัวเวลา เฮ้ยเบอร์สองไปไวจังอะ ตอนนี้เหมือนว่าเบอร์สี่น่าจะเน็ตหลุดครับ ผมก็เคยเจอพฤติกรรมแบบนี้อยู่ อืม
เอาอยู่
ไปกันเลยชึบ เออ เอิม วาย พอได้ยินเสียงนิดนึงครับ นี่เสียงสุดแล้วนะครับ คือผมจะไม่ได้ยินเสียงเสียงผมเล่นเกม
ยังหรอ
แต่ทุกคนจะได้ยินครับ ไม่รู้มันเป็นอะไรครับ ถ้ารู้ว่ามันเป็นอะไรก็ช่วยบอกมาหน่อยนะครับ เอิมตอนนี้ผมไป ซื้อ ไม่เกี่ยวอะไรแบบ <laughs> ไม่มีอะไรหรอกมั้ง ไป ไปกันต่อไปซื้อกระสุนลูกซอง ลาตาลาตา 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 ลาตา ลาตาลาตา โอ้ยร้องอะไรเนี่ยก็ร้องก็ไม่ถูก <laughs> คุย อือหือตอนนี้เราก็ขับรถมาได้ถึงตรงนี้นะครับ รถกระบะที่ไวนะแต่ว่ารถสปอร์ตนี่ ชื่อจอดไว้ก่อน หนึ่งสองสาม ซื้อประตู วาร์ป โอเค ตึบตึบ
หืม
บางทีเพื่อนอาจจะไม่รู้จักกระสุนลูกซองก็ได้เลยทิ้งโทก่อน เฮ้ยขับลงตรงนั้นเออเบอร์สามได้สองคิวแล้วหาสามคิว อืมไม่ได้เราต้องแซงเบอร์สาม ตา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 รู้ไหมผมซื้อประตูวาร์ปมาทำไม คอยดูนี่นะครับ ผมว่าจะทำบั๊กหนึ่งบั๊ก บั๊กวัดหนึ่งครับ ดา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  ดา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  ผมก็ไม่รู้นะว่าทำได้ไหม เฮ้ยดูเหมือนจะได้
วางประตูวาร์ปแล้ว
แห่แดม <laughs> ได้เฉยเลย ยิงออกได้เอออย่างนี้แหละเอ้ย <laughs> โถ่เอ้ย เฮ้ยคนลง เดี๋ยวผมขอสเนปยิงก่อนเอา เข้าไปในบ้านหรอเข้าไปในบ้านหรออีกคิดว่าตัวเองจะรอดนะ ไม่รู้สไลด์ว่าชะตาของตัวเองนะ จะไม่เหลือผล วาย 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 เอา แล้วมันเหลือแต่ผมคนเดียวด้วยโอ้โห บวกสี่ครับไป ก็ช่วงนี้ที่ผมหายไปนานก็ไม่มีอะไรหรอก ไม่ค่อยทำคลิป หายไปนานทำเพื่อ ไม่ใช่หายไปนานสิ นานๆทีทำคลิปนึง สักคลิปสองคลิป ก็ขอคลิปจบเป็นแค่นี้ละกันครับเดี๋ยวจะมี อี พี สองอีกครับ ก็บ๊ายบายนะครับก็อย่าลืมกดไลค์อย่างที่ผมว่า